มาครับ ช่วงเย็นยังไงต่ออ๋อเรามีตัวเลขที่ต้องประกาศช่วงบ่ายๆอยู่ใช่ไหมครับพี่
ใช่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  ก็ตัวเลข ซี พี ไอ ของเยอรมันนะออกมานะครับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เทียบ year on year ซึ่งต่ำกว่าครั้งก่อนหน้า
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเท่ากับคาดการณ์นะ แต่ก็ต่ำกว่าครั้งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตัวเลขเนี้ยมันก็จะส่งผลเชิงลบนะฮะ ต่อค่าเงินยูโร ต่อทองคำด้วยนะครับ
ครับ อืม
นอกเหนือจากนั้นมีตัวเลขยอดค้าปลีกของอิตาลีนะฮะ ออกมาติดติดลบมากกว่าที่คาด
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลเชิงลบต่อทองนะครับ เช่นเดียวกัน
อืม ครับเพราะฉะนั้นเอาเอางั้นเอาเดี๋ยวทองวะเดี๋ยวกลับมาทองอีกทีหนึ่งเอาตอนนี้ก่อน
ทอง อ่าอ่าอ่าได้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 ครับ
อ่า
ก็สำหรับช่วงบ่ายนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาช่วงแรกเปิดมาแดงๆนะฮะ
ครับ
แต่ณตอนนี้เนี่ยก็ค่อยๆ rebound ขึ้นมานะ ลดช่วงลบลงไปพอสมควร
ครับ
ในขณะที่ตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าปรบมือให้ดังๆ <laughs> ดู
<laughs>
ดูเอเชียสิฮะ
โอ้
เอเชียเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เขาแดงนะวันนี้ บ้านเราบวกสวนเฉยเลย เขียวสวนเฉยเลย
อ่า
นะเซตล่าสุด
มันต้องมีกันบ้างมันต้องมีกันบ้าง
อ่ะ ต้องมีบ้างถูก <laughs>
<laughs>
อ่ะ เซตพันสี่ร้อยสิบสามจุด เซตห้าสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่จุด ก็
ครับ
ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ตัวที่ sector ที่เป็นกำลังสำคัญนะ ที่ทำให้ยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้นะ โอ้ ไฟแนนซ์ยังแข็งแกร่งนะฮะ
มา
อ่า ไฟแนนซ์ food คอนแมท นะ ก็ เอ่อ ใน Single Stock Future เนี่ย เราก็มีอย่างละตัวสองตัวด้วยเหมือนกันนะครับ ในกลุ่มแข็งๆนี้
ถูก
เดี๋ยวเราไปอัปเดต เอส ศูนย์ แซด สองสาม กันก่อน
มาเมื่อเช้าเมื่อเช้าเรายังอยู่ลองนะครับ
ใช่ ตรวจกันบ้านกันหน่อย เอา time frame daily เหมือนเดิมนะครับ
นะ
ขา long นะฮะ stop อยู่ที่
เมื่อเช้าให้ stop อยู่ที่แปดห้าห้า
แปดห้าห้า ใช่
ยังอยู่
Trailing stop แปดหกสี่ อ่ะก็ไม่โดน
ครับ
ไม่มีอะไรทำให้ระคายเคือง
ยังโฮต่อไปโฮลองนะพี่ๆโฮลอง
ใช่ โฮต่อไป ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมง ตรวจกันบ้านหน่อย
ครับ
นะครับ เมื่อเช้าที่เราคุยกัน โซน โซน โซนเปิด long แปดเจ็ดสอง แปดหกแปด
ครับ
แล้วก็โซน take profit แปดเจ็ด
เจ็ดหกแปด
หก แปดแปดศูนย์
ศูนย์
อ่ะ ดูซิ ระหว่างทางเนี่ย วันนี้เนี่ย low เท่าไหร่ low แปดเจ็ดศูนย์อ่ะก็เข้ามาอยู่โซน
อืม
long นะ แล้วก็
ครับ
เอ่อมีดีดไปแถวๆแปดเจ็ดหกอ่ะก็ได้อยู่นะ
อ่าก็ได้อยู่
อ่าแล้วก็เมื่อช่วงเช้าเลยประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนี่ย ไป high แถวๆใกล้ๆแปดเจ็ดแปด
อืม
นะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเทรดตามแผนเนี้ย ก็จะได้สองรอบนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่เช้ารอบหนึ่ง take profit ย่อลงมาแถวโซนทางด้านล่างก็ได้อีกหนึ่งรอบ
ครับ
สรุป
อืม
วันนี้ได้สองรอบ
สองไม้ สองไม้สองรอบอ่ะอย่างนี้ ได้มาอย่างเงี้ยปิดก่อนไหมหรือว่าโฮไว้เลย
โอ้แล้วแต่เลยนะฮะ แล้วแต่เลยสำหรับคนที่เอ่อบางคนเขาก็อาจจะแยกกัน ก็คือใน time frame daily เนี่ยนะครับเขาเขามี
ครับ
hold long อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ถือ hold long ยาวๆ
อืม
นะครับเอ่อแล้วก็แบ่งส่วนนะฮะในการเทรดเล่นสั้น
ครับ
time frame หนึ่งชั่วโมงก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำตามแผนอ่ะเขาก็ก็จบรอบไปก็จบ
อืม
นะครับ แล้วก็ถือของเก่าที่เป็นเอ่อการถือใน time frame daily เอาไว้ หรือถ้าใครบอกว่า
ครับ
เอ้ย ก่อนหน้านี้เนี่ย ใน time frame daily เนี่ย ไม่ได้มีอะไร position ไว้เลย
ใช่
บังเอิญวันนี้
<laughs>
โอ้โห ได้จังหวะแม่เปิด
วันนี้ฟังพี่จุ้ยเข้าไปจังหวะนี้เลยอ่ะ
อ่า ได้เปิด long ในโซนทางด้านล่างนะครับแล้ว
ครับ
เฮ้ย ฉันขอถือ long ต่อไปได้ไหม
อ่า
ได้
จะเปลี่ยนแผนจากหนึ่งชั่วโมงเป็น daily แล้วอ่ะ
ได้
อ่า
ถือได้ครับผม
ทำไมถึงถือได้อ่ะถ้าไม่มันไม่เหวี่ยงเหรอ
เพราะให้ดูภาพ ย้อนไป daily นะฮะ เพราะมันเป็นจังหวะที่เขาย่อตัวพอดี
อืม
ชุดเบรกนะฮะ ที่เราเข้าไปเปิด long ชุดแรกๆก็คือเอ่อการเบรกชุดนี้ชุดนี้ การเบรกชุดนี้
ครับ
นั่นหมายความว่า เอ่อก่อนหน้านี้ใครที่เข้าไปตั้งแต่ช่วงวันแรก
ก็เจ็บนิดนึง
ๆ อ่า ตอนนี้ยังไม่กำไร
ใช่
นะ ต้นทุนน่ะก็แปดร้อยแปดสิบกว่า
ครับ
อ่ะวันนี้เขาย่อมา แล้วบังเอิญมันเข้าทาง time frame หนึ่งชั่วโมง แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากถือต่อก็ได้
อืม
เพราะมันก็จะเป็นจังหวะย่อเพื่อเปิด long ของ time frame daily
อ๋อ
พอดี
ครับ
อ่า แล้วมันก็ยังย่อมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่า
อ่า
อ่า วันนี้ปิดสูงกว่าเมื่อวาน มันก็ทำให้จุด stop loss เนี่ย มันยกขึ้นมาด้วยจากที่เราคุยกัน แปดห้าห้า ใช่ไหม
ครับใช่
มันก็จะยกมาอยู่ที่ แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองครับ
นี่ตรงนี้ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็น
อืม
เอ่อ จังหวะที่ดีเหมือนกัน เป็นจังหวะที่
ครับ
stop loss เนี่ยยกพอดี
ต้องทำเยอะไหม
อะไรนะครับ
ต้องเปิดเยอะไหม ตรงจุดเนี้ยซัดเต็มเหนียวไหม
โอ้บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเต็มเหนียว
เดี๋ยวพอฟังแบบว่าอ้าวได้เหรอเอาสิ
อ่า ไม่จำเป็นต้องเต็มเหนี่ยว สาเหตุเพราะอะไรเพราะ
ครับ
volatile เนี่ยมันอยู่ในระดับสูงอยู่แล้ว
อ๋อ เอ ที อาร์
อ่า risk เนี่ยมันอยู่ในระดับสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเต็มเหนี่ยว เพราะเดี๋ยว เอ ที อาร์ หรือความผันผวนเนี่ย มันจะพาเราขึ้นไปเอง
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
อ่าต่อไป
ต่อไปทองคำ
จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ดี
ย่อไม้ทองเนี่ย มาดูหน่อยซิ
ก็
โอ้
โอ
ทั้งวัน้ไปโลหนึ่งเก้าหกสี่ก็มีย่อมาบ้าง
ครับ
นะครับ ล่าสุดแถวหนึ่งเก้าหกเจ็ดก็ทรงๆ ตัวเลขมันไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ว่ามัน price in ไปอะไรอย่างนี้ไปแล้วเหรอ
price in ไปแล้ว ใช่ฮะ นี่ price in แล้ว
อืม
แต่การ price in ของมันเนี่ยนะฮะ ถ้ามัน price in แล้วดีดจนแบบโดน stop เนี่ย อันนี้ยอมแพ้
ครับ
คือหนึ่งเก้าเก้าสอง
อ่าอันนี้เราอยู่
นึกภาพออกไหมฮะ
short นะครับที่นักลงทุน
อ่า
stop หนึ่งเก้าเก้าสองครับโอเค
ใช่ คำว่า price in หมายความว่ามันต้องแรงพอด้วย
อื
ที่จะต้องไปโดน
ม
stop เพราะไม่ฉะนั้นนะ
ครับ
ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย price in เราไม่ short แล้ว เลิก short ไม่ short แล้วถ้ามันไหลต่อล่ะ
เออเนาะ
หมายถึง ในที่นี้หมายถึง ถ้าสมมุติว่าวันถัดไปนะครับ มันมีปัจจัยเชิงลบเข้ามาอีกล่ะ
ครับ
ถูกไหม เพราะภาพแนวโน้มหลักเราต้องมองอย่างนี้ก่อน
อืม
เราดูภาพใน time frame daily ประกอบ
ครับ
ครับผม
สมมุติไม่มีสถานะเลยพี่มาฟังพี่จุ้ยตอนเนี้ย
ครับ
เหนียวไหมในเมื่อ เอ ที อาร์ มันก็เอาหัวลงอยู่นี่
ไม่สิ เรา เราเหนียวตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมก็เพิ่งมาฟังนี่ไง
ได้ ได้ ได้สิ
<laughs> โอเค
ทำไมไม่ได้ เพราะอะไร เพราะรอบในการเปิดลองก่อนหน้านี้เนี่ย เราถือกันมาตั้งเท่าไหร่
โอ้ยยาวมากอ่ะ
และเนี่ยขา short เนี่ยที่เราเพิ่งเปิด
ถามอะไรก็ลองถามอะไรก็ลอง
short กันอ่ะ วันนี้เพิ่งวันที่สองเอง
อ้าวโอเค
ครับ
ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าต่อไป
ต่อไป Currency Future ดูดอลลาร์บาทครับ ดอลลาร์บาท rebound นะฮะ วันนี้เป็นวันที่สามที่เขา rebound แต่มัน rebound เนี่ยยังไม่ทำให้ขา short ของเราเสียอาการ เพราะฉะนั้นถือต่อไปครับ stop สามสิบหกบาท สิบสองสตางค์
สามหกหนึ่งสองครับ
ถัดไปไปดูดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนใครรอ short ต้องบอกว่า
ดอลลาร์เยน
รอไปก่อน
เราลองมา
เพราะ ขา long ยังอยู่ยังเหนียว
<laughs>
stop หนึ่งสี่เก้าจุดสามเจ็ด
หนึ่งสี่เก้าจุดสามเจ็ดครับ
ถัดมายูโร
ยู โร ยูโรเราก็
อยู่ฝั่ง long ใช่ใช่
ลอง
อยู่ฝั่ง long stop เหมือนเดิมหนึ่งจุดศูนย์ห้าเจ็ดห้าครับผม
ห้าเจ็ดห้า โอเคครับ ได้เลย single stock ไล่มาทีละ
Single Stock อ่าอี
ตัวเลย
พี จี วันนี้บวกได้ค่อนข้างดี อี พี จี ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ ได้รับเลือกนะให้เป็นหุ้น อี เอส จี สามปีต่อเนื่องนะ ล่าสุดหกบาทเก้าสิบห้า
<laughs>
ขา long stop หกบาทสี่สิบห้า
หก บาทสี่สิบห้าครับ
ถัดไป เอ็ม ที ซี ต้องบอกว่า ไฟแนนซ์ เนี่ยต้องบอกว่ายกกลุ่มอย่างที่บอกไป
นะ
นะฮะ เอ็ม ที ซี ล่าสุด สี่สิบเอ็ด
ดีด้วย volume มาอีก
ห้า ใช่ ขา long stop อยู่ที่ สามห้าห้าศูนย์
สามห้าห้าศูนย์
ผลประกอบการ
โอ้นี่มันเหมือนจะทำทรงเหมือนจะเบรกเลยนะพี่เนาะ
ให้ดู time frame ใหญ่ นี่ time frame weekly
อุ้ย ดี
ดีไหม
ดี
เนอะ
ยกไฮยกโล
เนี่ยเขาเขาไหลมาตั้งนานเห็นไหม
มา อ่า
แล้วตอนนี้เขายกฐาน
อ่า
แปลว่าอะไร จอเบรกแล้ว
จอเบรก
ใช่
เฮ้ยทรง pattern แบบอืม
ซึ่งเอ่อหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์น่ะมัน ล้อไปตามการเคลื่อนไหวของ bond yield ด้วยนะ
ยังไงครับพี่
คือถ้าสมมุติว่า bond yield อะร่วง
ครับ
หุ้นกลุ่มไฟแนนซ์น่ะจะขึ้น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ ให้มาอยู่ใน กราฟเดียวกัน
นี่ compare กันเลย
สังเกตไหมฮะสีสีแดงสีแดง
ครับ
สีแดงคือไทย bond yield สิบปี
อ่าล่วงครับ
สีสีฟ้าฟ้าคือ เอ็ม ที ซี หุ้น เอ็ม ที ซี
เออเนาะ
นี่ฮะ ชุดวกกลับของไทย bond yield ที่ร่วงลง มาพร้อมกับชุดวกกลับของ เอ็ม ที ซี
อ๋อ
แล้วลองนึกสภาพนะไทย bond yield อายุสิบปีเส้นสีแดงใช่ไหมเขาขึ้นมานานมาก
ครับ
และตอนนี้เพิ่งเริ่มร่วงครับ
อืม
อืม
สวนทางกันเลยนะครับ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น เอ็ม ที ซี ก็ยังมีโอกาสครับ
ครับพี่
ยังมี upside ครับ
อืมจัดไป
ถัดจากเอ็ม
ต่อไป
ทีซี
ทัสโก้
Tasco ล่าสุด สิบเก้าสองศูนย์ ตัวนี้ก็คงต้องถือต่อไปครับ ทำใจนิดนึง stop สิบแปดเก้าศูนย์ run profit ต่อไปครับ
เอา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 ถือมาตั้งนานแล้วแค่นี้นี่เจอแท่งแดงแค่นี้ไม่หวั่นครับ
ถือต่อไป K-Bank K-Bank ล่าสุด หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็อยู่ขา long stop หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งอ่ะได้ครับ
อ่าตัวที่อยู่ขา short อ่าครับสพอยู่ขา short
ต่อไปสอพอ สอพอนี่ short นะพ
อ่าใช่
ี่ พี่
stop เหมือนเดิม อ่า หนึ่งหกห้าจุดห้าศูนย์
หนึ่งหกห้าจุดห้าศูนย์ครับอุ้ยมีห่างตั้งเยอะ
ใช่ วันนี้เขากระโดดไง
ครับ
กระโดดร่วงครับ
โอ้ยบี เอช บี เอช นี่ก็ short นะครับพี่พี่
short ใช่ วันนี้แดงนะ บี เอช
ใช่
stop เอ่อ สองหกสอง
ตอบสองหกสองครับ
แล้วก็ว่า
ว่า
ว่าก็ short นะ ล่าสุดร่วงลงมาอยู่ที่ห้าบาทสิบครับ
โอ้
stop ว่าห้าบาทสามสิบห้า
ห้าสามห้าครับ
ถัดไปตัวที่อยู่ฝั่ง long เอสซี
S
จี พ
E G P
ี เริ่มตั้งทรงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ดี long stop สามสี่ห้าศูนย์
สามสี่ห้าศูนย์ครับ
พี ที ที จี ซี วันนี้ยอดอยู่ที่สามหกสองห้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกันนะเพิ่งเริ่ม
<laughs>
ขา long stop
ค่อยๆปั้น
ใช่ ต้องค่อยๆปั้น จะได้ได้ระยะเยอะๆหน่อย
อืม
stop สามสามเจ็ดห้าครับ จีซี
สามสามเจ็ดห้าครับ
ตัวถัดมา เจ เอ็ม ที
J M T
ย่อมาสองวัน วันนี้เด้งกลับ ล่าสุดสามสี่ stop สองเก้าสองห้า
สองเก้าสองห้าครับ
ซี บี จี
โอ้ ซี บี จี ลองยังล่ะพี่
ล่าสุด เจ็ดสิบห้า ครับ สวยงาม ขาลอง stop หกสี่ห้าศูนย์ ถือต่อไป
สี่ห้าศูนย์ครับ
และอ๋อ จี พี เอส ซี
G P S C
ย่อมาสองวันวันนี้ดีดกลับเช่นเดียวกัน สังเกตนะ หุ้น สามสี่ ตัวล่าสุดเมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นลักษณะเพิ่งเริ่มงั้นเลย
อ่า นั่นน่ะสิครับ
stop สามเจ็ดเจ็ดห้า
สามเจ็ดเจ็ดห้าครับ
ครับ แล้วก็ขอเพิ่มใหม่ล่าสุดวันนี้เลย
อะไรครับ
ซิงซิงเลย ขอปูนใหญ่สักหน่อย
ทำไม อ๋อ อุ้ยเหมือนกันเลยนะ ที่ที่ขีดมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ ใช่ มาละ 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 มีสักของการยกแล้วก็เบรกมาละ
อ่า
เปิด long ครับ
อ่า volume ไหม volume อุ้ย volume ก็มี
stop สองแปดเจ็ด
stop สามแปดเจ็ดครับ
สอง สองแปดเจ็ด
อ๋อสองแปดเจ็ดขอโทษครับสองแปดเจ็ดโอเค มีตัวนี้หุ้ยแท่งนี้ แท่งใหญ่เบอร์เริ่ม
แล้ว แล้วลองดู time frame weekly โอ้โห ขุดมาจากทางด้านล่าง
อ๋อ
เนี่ย
ลึกลึกมาสุด ลึกมาเกือบสุดใจนะ
เออ มันสมควรไหมล่ะ มันสมควรไหมล่ะ
<laughs> โอเค มันลงมาตรงลึกเกือบสุดใจแล้วเหมือนกัน
ใช
มันก็ต้องน่าเข้าไปวัดกันหน่อยละ
่ ถูกต้องครับผม
โอ
ราคานี้ราคาโควิดเลยนะ
้ เออเนาะ
ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่เอาก็มันต้องเสี่ยงแล้วล่ะอะตรงเนี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าได้ครับอ่ะพอมีเวลาบอยรบกวนพี่จุ้ยช่วยตอบคำถามให้พี่ๆนักลงทุนสักหน่อยนะครับ โอเคเอาพี่ถามว่า เค ซี อี ซื้อดีไหมครับ
เค ซี อี รอก่อนครับ วันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าร่วงค่อนข้างแรงนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับทำให้ weekly เสียอาการนะครับ ทีนี้เราต้องดูก่อนว่าชุดที่ร่วงลงมาเนี่ย เอ่อ มันถึงขนาดหลุด ห้าสิบบาทห้าสิบ หรือไม่
ครับ
นี่ ห้าสิบบาทห้าสิบ คือถ้าสมมุติว่ามัน มันไม่หลุดก็คือ อ่ะ ปล่อยให้ ปล่อยให้มันไหลก่อน แล้วก็ขออีกสักหนึ่งแท่งหนึ่ง เขาปิดบวก แล้วค่อยซื้อ
ครับ
อ่ะ รอก่อน
ได้ครับ อืม มี พี่เขาจะเอาถามว่าสอผอจะลงถึงเท่าไหร่ถึงจะรับ ไม่รู้สิครับ
อันนี้พูดไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะเรา
short อยู่เลยอ่ะ
short อยู่
<laughs> เรา short อยู่ ตอบยากอัน
ไม่รู้เหมือนกัน
short อยู่
ก็เอางี้ตามเราเรื่อยๆแล้วกัน
อ่า
เมื่อไหร่ที่เราเลิก short
วันไหนปิด short ก็เข้า long
เออ เมื่อไหร่ที่เราเลิก short เมื่อนั้นน่ะซื้อ อืม
<laughs>
ตามนั้นครับ
ได้ บีกิมพี่
บีกิมอ๋อเริ่มเริ่มเริ่มโอ้นี่ low สุดเหมือนกันนะบีกิมโซนนี้ อันนี้ time frame monthly นะฮะ
ครับ
ลึกสุดใจเหมือนกัน
โอ้ยนี่เอ้ย นี่มัน week อะ week ดีไหมครับ
อ่าดู week หน่อย weekly นี่ก็ลึกสุดใจนะฮะ
เฮ้ย week ก็ week ก็มาลึกสุดเกือบสุดใจแล้วเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ถ้าลงอีกนิดนึงนี่ก็เท่าราคาจะวันเปิดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่อ่าคือใน
<laughs>
time frame weekly เนี่ยนะครับ มันยังไม่ไม่ถึงกับเห็นชุดกลับตัว แต่อย่างน้อยเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันมา test แนวแนวเนี้ย แนวเนี้ย แนวเนี้ย
อืม
แถวแถวโซนตรงเนี้ย
ครับ
นะครับ แล้วก็เด้งกลับ สิ่งที่น่าอ่า
เอ้ยไอ้แท่ง แท่ง volume อันนั้นมันเป็นซื้อหรือแรงซื้อหรือแรงขายอะพี่นั่นน่ะ โดดมาอยู่ที่ volume
นี่แหละ กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย นี่แหละสิ่งที่น่าสนใจเมื่อ
<laughs>
week ที่แล้ว week ที่แล้วปิดบวกครับ ปิดยี่สิบสี่สองศูนย์
ครับ
แล้วมันปิดบวกด้วยไอ้แท่งเนี้ย
นั่นน่ะดิ
ที่มันขึ้นมาเนี่ย
มันโดเดมันนั่นน่ะทำให้แบบ เฮ้ย มันผิดสังเกตเนาะ
อ่าถูกต้อง
มาไงอ่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเป็นทรงที่ดูแล้วไม่น่าหวังอะนะ
ครับ
volume แท่งของ week ที่แล้วไม่ควรเยอะขนาดนี้
ถูก
มันควรที่จะต้องเนี่ย ต้องไม่มีนิดเดียว
ไม่มี
อืม
อ่า
ทีนี้เฮ้ยมันเริ่มมีความหวังอ่ะ เราก็เลยไปดู time frame daily ต่อสิ ว่ามันเริ่มมีลักษณะของการยก low break high แล้วหรือยังกับเอ่อชุดล่าสุดนี้ เริ่มมา เริ่มมา
เอ้ยเริ่มอยู่นะพี่
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่
อย่าไปบอกใครนะ
<laughs>
<laughs> นี่นี่นี่สิ่งที่น่าสนใจคือมันเบรกตรงนี้มาก่อน
ครับ
และวันที่เบรกคือวันนี้
อืม
และดูดิ volume ขึ้น
โอ้
สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือ การที่เขาย่อมาสองวันเนี่ย volume มัน drop แปลว่า ณตอนนี้เนี่ย พฤติกรรมของเขาเนี่ยนะฮะณวันที่ย่อๆลงมา ขายน้อย
ครับ
อ่า แรงขายเบาๆ นะฮะแต่ไอชุดที่เบรกคือแรงซื้อใช่ไหมโอ้ยเฮ้ยหนักมาหนัก
อืม ใช่
นะเพราะฉะนั้นสำหรับบีกิมเนี่ยก็เลยมองว่า
อืม
ถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อได้
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ อย่างนี้ไอ้ divergence ด้วยเปล่าวะ
อาร์ เอส ไอ ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็มีอาการมีอาการอยู่นี่ อาร์ เอส ไอ ยก ก็มีอาการอยู่ก็มีอาการอยู่เป็นบูได
อ๋อ bullish ได
ก็มีอาการอยู่
ครับมา
อาการออกอาการออก
เอา
<laughs>
สมมุติถ้ามันต้องย่อลงมาราคานี้รับมันก็มามันเป็นไม้แรกๆอยู่เนาะถ้าสมมุติถ้าจะ
ถูก ถูกคือโอ้โห คือถ้ามันจะไปนะมันมันย่อมันมันย่อมาแล้วครับเนี่ยแหละย่อมาแล้ว
อืมพี่เขาน่าจะถามเพื่อความมั่นใจอ่ะบอยว่าพี่เขาก็รู้
ใช่ไหมอืม
อืมพี่เขาก็รู้อืมเอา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 อย่าบอกใครนะ <laughs> ได้ครับพี่จุ้ยอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ <laughs> ขอบคุณครับเอาละครับขอบคุณพี่จุ้ยด้วยนะครับมายังไงเนี่ยขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวนะพี่อะไรที่ถามมาเนี่ยโอ้ยพี่คะยะกัญญากรอ่าโอ้โหแสดงว่าพี่เขาก็มีความรู้นะเนี่ยถึงได้ถามบีคลิมมาได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวบอยทวนให้เอ่อทีเฟกของพี่จุ้ยนี่ยังโฮลองต่อนะครับ stop loss ที่แปดเจ็ดสองนะครับส่วนทองคำพี่จุ้ยก็ยัง short อยู่นะครับ stop loss อยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าสองนะครับอ๋อก่อนเข้ารายการพี่ตัวพี่แอร์ฝากมาประชาสัมพันธ์สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่